สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร้านใหม่เด้อพี่น้องว่าฮอดไสแล้ว ทาสีแอมห้องกันห้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ร้านเก่าพี่น้อง ร้านเก่าร้านใหม่ เอา หลอกแนวใด <laughs> อยู่บ่ไกลกันพี่น้องตึกหน่อยๆป้ายแดงๆ ไปวันนี้วันเสาร์มาไวหน่อยจักหน่อย ไปเบิ่ง จะพาไปดู แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ แดดฮ้อนนี่เด้ ช่างทาสีแล้วเรียบร้อยแล้ว